เอาละครับช่วงนี้ไม่รู้อ่ะไม่ค่อยมีmeme อะไรเป็นไวรัลเลยกูจะเกาะอะไรดีวะวันเนี้ยหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิปอ่าไอ้สเมิร์ฟเอ่อ Smurf Cat ออกไปนะผลตอบรับค่อนข้างดีเลยนะแม่งดีเลยแหละมาทำให้ผมรู้ว่านี่แหละทางของเราเลยเราแม่งต้องเกาะอะไรที่มันเป็นกระแสเว้ยนี่แหละครับเส้นทางยูทูบเบอร์ของผม How to be YouTuber วิธีที่หนึ่งเกาะกระแสคลิปที่เป็นไวรัลวันนี้วันจันทร์ที่สิบแปดครับยังไม่มีmeme อะไรที่เป็นไวรัลเลยแต่ว่าใครสนกันล่ะเพราะอย่างที่รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบดูคลิปตลกคลิปmeme อยู่แล้วต่อให้ไม่มีคลิปmeme ที่เป็นไวรัลที่เปรียบเสมือนเพชรงามก้อนโตแต่ผมก็สามารถไปขวนขวายหาเพชรในตมได้และเพชรในตมที่ว่าก็คือคลิปคลิปนี้เลยครับ
One Piece.
เป็นไง ฟังแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกอยากออกตามหาวันพีซเลยกูถ้าทุกคนสงสัยว่าชายในคลิปนี้คือใครทำไมการร้องเพลงของมันช่างเร้าใจอะไรขนาดนี้การกระแทกเสียงลงลึกในจังหวะและท่วงทำนองจนทำให้เราเกิดความฮึกเหิมหน้าตาที่เอาจริงเอาจังการคอสเพลย์ที่สมบูรณ์แบบกับบทเพลง we are เพลง Opening Song สุดฮิตตลอดกาลของ One Piece ที่ใครบางคนได้ฟังอาจจะเกิดอาการ nostalgia เอาล่ะงั้นเราก็ไปทำความรู้จักกับเขาสักเล็กน้อยแล้วกันนะนะเพราะข้อมูลกูก็ไม่ได้มีมากเหมือนกันชายที่อยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นอ่า creator ชาวฟิลิปปินส์นะครับที่มีชื่อว่าอ่าเขาใช้ชื่อว่าจูนี่บอยนะซึ่งถ้าดูจากอ่าผู้ติดตามบน YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยดูท่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะซึ่งคอนเทนต์บน YouTube ของพี่แกที่ผมไปดูมาก็เป็นคอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์นะแต่ว่าทำไมบน TikTok มีแต่คลิปเต้นวะเนี่ยแล้วคลิปการร้องเพลงที่เป็นไวรัลเนี่ยนะครับมันก็มาจากคลิปใน TikTok นี่แหละซึ่งก็คือคลิปนี้เลยครับดูจากเนื้อหาคลิปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคลิปสัมภาษณ์นะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันมันพูดภาษาฟิลิปปินส์กันเกือบทั้งคลิปเลยอะถ้าภาษาอังกฤษจะพอถูไถได้อยู่นะและดูทรงแล้วน่าจะเป็นคลิปโปรโมทอ่าหนัง One Piece Live Action เลยนะเนี่ยแล้วดูเหมือนพี่แกก็จะเดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับไอ้นักปั่นจักรยานสองคนที่มันนั่งอยู่ใต้ตรงเนี้ยก็ทำการสัมภาษณ์กันไปตามปกตินะอาจจะสนุกเฮฮาแต่กูฟังไม่รู้เรื่องไงแต่เอาตรงๆนะใครสนคลิปสัมภาษณ์กันล่ะเพราะว่าไอ้สิ่งที่คนให้ความสนใจมันไม่ใช่ไอ้ตอนสัมภาษณ์อะดิแต่มันดันเป็นตอนที่จะจบคลิปแล้วพี่แกก็ได้ทำการอ่าขับร้องท่วงทำนองของเพลงอ่าวันพีซนะเป็นเพลง Opening Song ตลอดกาลของ One Piece ที่มีชื่อว่า we are ซึ่งผมเชื่อว่าแฟน One Piece หลายคนก็ต้องรู้จักเพราะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเพลงอ่าเพลงเปิดเพลงแรกของ One Piece เลยแต่พอพี่จุนนี่บอยได้ร้องเพลงนี้ออกมาหลายคนก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามึงร้องมั่วนี่พี่แต่แล้วยังไงใครสนถึงเนื้อเพลงนั้นจะมั่วแต่ว่าการสื่ออารมณ์และสื่อความหมายนั้นมันออกมาจากหน้าตาและท่าทางของพี่แกซึ่งแค่นั้นมันก็เกินพอแล้วปะมีคนบางคนเคยกล่าวไว้ว่าการที่เราจะร้องเพลงสักเพลงออกมาให้มันได้ดีเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องร้องเพราะและคุณก็ไม่จำเป็นต้องร้องให้มันถูกขอแค่คุณอินกับเพลงเพลงนั้นน่ะและสื่อความรู้สึกของตัวเพลงนั้นออกมาได้อะนี่ต่างหากครับสิ่งที่สำคัญของการร้องเพลงคุณเคยฟังเพลงแบบเพลงเกาหลีที่แบบฟังไม่รู้เรื่องไหมหรือเพลงฝรั่งอะไรเงี้ยบางคนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมล่ะแต่เขาอินได้ไงแน่นอนครับเพลง we are เวอร์ชันนี้ถึงแม้ว่ามันจะมั่วเพราะตรงๆนะถ้าให้กูร้องก็คงร้องแบบพี่แกนี่แหละ แต่ว่าการร้องของพี่แกมันได้ใจไงอย่างน้อยก็ได้ใจกูแหละคนคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะนี่เป็นช่วงใหม่นะ เราจะมาให้คะแนนmeme นี้กัน โดยจะเป็นคะแนนแบบเต็มสิบนะ อ่า ส่วนที่หนึ่งเลยส่วนของความฮา เอาตรงๆถ้าพูดถึงความฮาถ้าคลิปนี้เพียวๆมันไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะ ความฮาที่ผมพูดถึงก็คือดูแล้วมันขำหรือเปล่า มันขำเอิ๊กอาร์กออกมาหรือเปล่า คลิปนี้ผมให้แค่ยิ้มอ่ะ ผมยิ้มไม่เฉยผมไม่ถึงกับขำแบบขำขี้แตกอ่ะ คนอื่นอาจจะฮานะแต่ไม่รู้สิผมไม่ได้ฮาอะไรขนาดนั้น ดังนั้นระดับความฮาผมให้อยู่ที่สักแปดแล้วกัน ต่อไปเป็นความหลอนหูหรือว่าความติดหูเนี่ย ผมให้ เก้าจุดห้า เลย กูร้องเพลงนี้ทั้งวันน่ะ แต่ความหลอนหัวมันไม่เท่า I need more bullet ไง I need I need more bullet นี่ผมให้สิบเลย ต่อไปเป็นในส่วนของเอ่อการนำmeme นี้ไปใช้ เอาตรงๆmeme ที่ผมว่าการ adapt ใช้มันยังน้อยอยู่นะ การเล่นmeme นี้มันก็น่าจะคล้ายๆการเล่นmeme I need more bullet อะนั่นก็คือคล้ายๆกับว่าmeme นี้เป็นmemeที่มันหลอนอยู่ในหัวอะไรประมาณนี้นั่นแหละครับเท่าที่ดูตอนนี้มันก็ยังน้อยไปอยู่นะ ถ้าเทียบกับ I need more bullet ที่สามารถทำได้ดี เอาไปใช้ได้กับในหลาย ๆ สถานการณ์ ผมคิดว่าผมจะ rate ให้ซัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน หรืออาจจะเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ได้ดังหรือว่าเป็นไวรัลอะไรขนาดนั้น แล้วก็นี่แหละครับคะแนนส่วนสุดท้าย คะแนนเรื่องของความดังของmemeนี้ วันที่ผมทำคลิปมันเป็นวันที่ สิบแปด เดือนกันยานะ เอาตรงๆว่ามันยังไม่ค่อยมีคนเล่นmeme นี้เท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนนความดังมันอยู่ซักเอ่อแปดนี่แหละ ไม่เกินนี้หรอก โอเคครับ โดยรวมแล้วmemeนี้ได้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดสองห้า นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย ถ้าคุณมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วบาย